เพื่อนๆ คะ เพื่อนๆ ได้ดูสงครามสมรสตอนอวสานกันหรือเปล่าคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ โห ถ้าใครดูแล้วรู้สึกยังไงนะคะ ฝากคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับโบอีกครั้งนะคะ ในช่วงบันเทิงข้างบ้านค่ะสำหรับสงครามสมรสนะคะ ตอนอวสานนะคะโหโบได้ดูแล้วโบต้องบอกเลยว่าน้ำตาแตกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนที่แม่แอฟทักษอรนะคะ หรือว่าแม่บัวบงกชนะคะ กับน้องปนดหรือว่าน้องเจ้าคุณเนี่ยไปเยี่ยมคุณชาคริตหรือว่าพ่อเมธเนี่ยตอนที่อยู่ในคุกนะคะโหเป็นฉากที่โบบอกเลยว่าเรียกน้ำตามากๆเลยเพราะว่าพอตอนที่ปนดเนี่ยเดินเข้าไปหาพ่อเนี่ยโบก็รู้สึกแบบโอ้โหมันซึ้งกินใจมาก แล้วยิ่งตอนที่พ่อปรเมศบอกกับลูกว่าพ่อคงไม่ได้เป็นฮีโร่ให้ลูกอีกแล้วอ่ะมันทำให้โบรู้สึกว่าโหมันรู้สึกแบบมันเสียใจอ่ะเพราะว่าลูกก็ยกย่องคุณพ่อให้เป็นฮีโร่ของเขา แล้วพ่อกลับมาทำผิดซะเอง แล้วพ่อต้องมาติดคุกอ่ะโอ้มันเป็นอะไรที่แบบว่าบอกเลยว่าดูแล้วเสียน้ำตามาก ต้องชมเลยนะคะว่าการแสดงของทั้งคุณชาคริตคุณแอฟแล้วก็น้องปนดแล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆเนี่ยบอกเลยว่าเล่นดีกันมากๆเลยเพราะว่าส่งอารมณ์กันได้แบบว่าใครดูแล้วต้องเสียน้ำตาแน่ๆและอีกฉากนึงนะคะที่สำหรับโบที่โบประทับใจนะคะ ก็เป็นฉากที่แม่แอฟนะคะ หรือว่าแม่บัวบงกชเนี่ยพูดกับพ่อปรเมศค่ะ พูดบอกว่าแม่เรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไงเนาะเราอยู่ด้วยกันมาตั้ง 15 ปีแล้วเรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไงโหฉากนี้นะคะโบบอกเลยว่าโบอินน้ำตาแตกมากเพราะว่าโบอินกับตัวละครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาใช้ชีวิตคู่กันมาเขาแต่งงานกันมาอยู่กินกันมา 15 ปีอะแล้วอยู่ดีๆมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะที่สามีมาจ้างวานฆ่าตัวภรรยา และตัวภรรยาต้องพาลูกมาเยี่ยมพ่อที่อยู่ในคุกอะมันทำอะไรที่แบบโหมันซึ้งอะมันกินใจมากๆเลยโบบอกเลยว่าฉากนี้นะคะ เล่นดีมากๆเลย แล้วก็แบบทำให้คนดูอย่างโบเสียน้ำตามากๆเลยโบก็เชื่อว่าเพื่อนๆที่ได้ดูต้องเสียน้ำตากันแน่ๆเลยค่ะถ้ายังไงนะคะโบก็ขอเม้ามอยเรื่องราววงการบันเทิงเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆสนใจอยากฟังอยากติดตามสามารถกดติดตามได้ที่ TV5HD ONLINE นะคะบ๊ายบายค่ะ